แล้วมันจะยิงโดนไหมเนี่ย
พี่ๆแต่ละคนเนี่ยมีใครที่เคยยิงธนูกันไหมครับ
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทักษะต้องถามคนนี้เพราะเมื่อกี้มันยืนสอนพี่อยู่มอนบอกไปเมื่อกี้ทำยังไงที่พูดเมื่อกี้
ไอ้ทักษะเนี่ยมันสอนไม่ได้หรอกเพราะตอนเด็กๆเนี่ยเติบโตในป่า แล้วเราก็ต้องใช้ธนูเนี่ยล่าสัตว์ตั้งแต่เด็ก
วันนี้มึงกลับเข้าป่านะห้ามกลับเข้ากรุงเทพ
อ่ะคนอื่นมีใครเก่งบ้างไหมมีใครมี skill อะไรบ้างไหมครับ
เห็นแน่นอนแน่นอนยิงเก่งแน่นอนยิงเก่งไหมน้องธนู ที่สุดครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องธนูเนี่ยบอกเลยว่าอันดับหนึ่งโอ้โหบอกเลยในค่ายนี้ไม่มีใครสู้ผมได้ อีกนิดเดียวนี่มาเวลติดต่อไปเล่นหนังแล้วนะฮะ ทีมบีเป็นยังไง
ขึ้นชื่ออะไรเรื่องยิงธนูเนี่ยมิกเนี่ย
เออใช่
เล่นอะไรยิงธนูจริงเหรอ
เล่นอยู่ปิงปอง
อ้าวมาทางนี้แล้ว
ตลกเฮ้ย
เงียบเลย การยิงธนูเนี่ยผมจะสอนน้องๆไว้สักนิด
นี่ต้องฟังคนนี้ต้องฟัง
มันจะต้องมีท่า
เดี๋ยวทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคือแล้ววันนี้ผมจะไม่ได้ยิงแบบว่าอย่างเงี้ยผมว่าผมจะหันหลัง แล้วอย่างเงี้ย ผมจะยิงอย่างงี้ให้ดู นิกกี้มีอะไรจะพูดนะเมื่อก่อนคุณอะไรนะ
สมัย Lord of the Ring อะผมสอนเลโกลัส
สอนยิงธนู
ยิงธนูสิ พอโตมาผมสอนโรบินฮูด
ยิงธนู
ผมไม่เล่นแล้ว งั้นตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลย
คนแรกนะครับจากทีม B ไว้สู้ๆ
ใช่เลยครับไหวยิงไปปักแล้วครับแต่เป็นไปปักกองฟางข้างหลังแทนครับโอ้โหอาจจะตื่นเต้นไปสักหน่อยแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
และมอนก็ยิงพลาดเขตเลข3ไปอย่างน่าเสียดายครับแต่ก็ได้ไปถึงเขตเลข2เชียวละ
ดึงหน้าทำไมนะครับพี่ม่อน
ตื่นเต้นนะแม่
ออกตัวว่าไม่มั่นใจนะครับแต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับกันก็ยิงเข้าเขตเลข2อย่างจังๆเลยแหละครับ
ยอดยอด
ตั้งใจเล็งสเกรงตามเลยแหละครับโอ้โหแล้วก็ยิงไปตกอยู่ขอบเขตเลข1อย่างฉิวเฉียดเลยทีเดียวครับ จังหวะปล่อยมีสะบัดเล็กน้อยครับลูกธนูของนิวเลยเชิดขึ้นไปอยู่ที่เขตเลข1ครับ
คนนี้ไม่ธรรมดาทีมผม
ไปนนไป
เก่งทุกอย่างอยู่แล้ว
ส่วนณนนท์อาจจะเล็งต่ำไปหน่อยเลยครับแต่ก็ไปปักอยู่ระหว่างเขตนะครับเฉียดจากเขตเลข2มานิดเดียวครับแม่แบบนี้ถือว่ายังเข้าเขตเลข1ไปแหละครับ
โอเคโอเค
โอเคอยู่สวยสวยสวย
เข้ากันทุกทีม
แม่และดูครับท่ายิงกินขาดครับกัดปากไปเลยนะสิงปักอยู่ริมเขตอีกแล้วโอ้ยแต่ดอกนี้ดูใกล้ๆแล้วนะครับได้ถึงเขตเลข2เลยทีเดียวครับ
สองอยู่นะ
โอ้ โคตรเท่ไปเลยเท่มาก
ออฟตั้งท่าเท่ครับ แต่ท่าดีเนี่ยทีหลังแล้วกันนะเพราะตอนนี้ลูกธนูพุ่งลงดินไปเลยครับแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเท่อยู่นะออฟ
พวกพี่จะไม่ผิดหวัง
เฟิร์สก็ยิงอย่างมั่นใจครับแล้วก็ปักเข้าเขตเลข1ไปเลยครับโอ้โห ถึงจังหวะปล่อยจะชวนหวาดเสียวนะครับแต่ลูกธนูของมิกซ์ก็พุ่งไปที่เขตเลข1ครับ
เฮ้ยปล่อยได้แบบ ตกใจมาก
โอ้โหเอิร์ธแรงก็ดีเหมือนเดิมเลยครับปักเน้นๆที่เลข1ครับ เรียกได้ว่าเกรงทั้งหน้าเกรงยันลิ้นเลยเลยครับ แต่ความเกรงนี้ก็ทำให้เก่งเชียวเข้าเขตเลข2เลยนะเลโอ
เลโกลัสเลโกลัส
ชิมอนเม้มปากเรียกพลังครับ ยิงไปอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับแม่เขตนี้อาถรรพ์จริงๆครับเพราะปักกันไปหลายคนครับแบบนี้ก็ได้1ไปนะชิมอน
อุ้ย
มีสั่นนิดหน่อยครับในช่วงท้ายทำให้ลูกธนูเสยขึ้นไปปักอยู่ริมเป้าครับเรียกได้ว่าริมจริงๆโอ้ยเกือบไปแล้วได้หนึ่งแบบหวาดเสียว
เกือบหลุดแรงมาก
ฝีมือการยิงของนิกกี้เกือบเข้าเลข3ครับแม่ใกล้เคียงมากๆเลยจริงๆครับอยู่ในเขตเลข2ไปโอ้โหวันนี้พี่ใหญ่เข้ามาเต็มนะเนี่ย
รถโรงเรียน School Rangers.